ผู้เล่นนะมีการพัฒนานะมีการพัฒนายกอย่าง นะครับ เอ่อ เราจะได้ผู้เล่นที่มีคุณภาพนะครับ เอ่อเขาเรียก great player นะแล้วก็จะมี great tactic นะที่คุณเรียนมาเนี่ย แล้วก็อันสุดท้าย หนึ่งสองสาม คือถ้าเรารู้ ว่าตอนนี้ Academy กับลีกเนี่ยมันช่วยพัฒนายังไงเนี่ยเราก็จะ เราก็จะถ้าเรารู้หมดเนี่ยเราจะเก่งมากครับนะฟุตบอลไทยจะไปไวมากเอ่อ Great team นะ เอ่อ Academy กับลีกที่มีขึ้นมาเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างผู้เล่นให้เป็นผู้เล่นเขาเรียก great player นะ great player ก็คือ เรียกง่ายคือผู้เล่นที่ดีผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่อะไรก็ได้แล้วแต่นะแล้วมันก็จะมีแท็กติกที่ตามมาด้วยนะครับแท็กติกที่ดีแล้วแพ็กเกจสุดท้ายที่ตามมาก็คือ great team คือทีมที่ดีครับแต่จริงๆก่อนมันจะไปถึงทีมที่ยิ่งใหญ่เนี่ยคุณรู้ป่ะมันมีอะไรครับขั้นอยู่ครับนะ เออมันทุกอย่างมันก็จะมีอะไรขั้นขั้นอยู่อะอย่างที่บอกเนี่ยนะ เออคุณรู้ไหมว่าอันดับสามนี่มันคืออะไร ตอนนี้เรามีลีกอาชีพแล้วนะมี academy ทุกคน academy หมดเลยนะเออมัน มันจะได้ผู้เล่นเก่งๆขึ้นมาครับ มีแท็กติกการเล่นที่ดีขึ้นมา ได้ทีมที่เก่งขึ้นและทีมชาติเราเก่งขึ้นจริงๆแล้วอันเนี้ยมันมันเป็นอุปสรรคของฟุตบอลไทยด้วยนะอันที่สามเนี่ยครับนะ
โค้ชที่ดี
อะไรครับ
โค้ชที่ดี
ฮะ
โค้ชที่ดี
หรือไม่ใช่ครับนี่คนนั้น
การบริหาร
นี่ครับ
โภชนาการ โครงสร้าง
อันนี้มันมีปัญหาของฟุตบอลไทยครับ
การจัดการ
นะ ไม่ใช่การจัดการครับ
โครงสร้าง
ไม่ใช่โครงสร้างครับ
เงิน
ไม่ใช่เงินครับ
เดี๋ยวเลือกตั้งสมาคมเดี๋ยว
เอาลองลองดู
ไอ้นี่เดี๋ยวเลือกตั้งสมาคมเดี๋ยวจะบอก
เออ เออยอมแพ้ยังครับ
ยอมแพ้ครับ
เอาจะยอมแพ้ง่ายๆเลยไงเออ เขาบอก never say die ไงเออ เออจริงๆแล้วอันนี้มันสำคัญมาก
Discipline.
วินัย
ใช่ครับ
Dis
Discipline สำคัญมากนะครับเออเรามี academy ปั๊บเนี่ย เราฝึกเด็กอย่างถูกต้องถูกวิธีหมดแล้วเนี่ยมี best menu มีการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ มีการแข่งขันที่ระดับคุณภาพ มีลีกลีกก็คือมีการพัฒนาผู้เล่นนะได้พัฒนาเป็นผู้เล่นที่ดีแท็กติกตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องเอ่อไอ้เนี่ย discipline ครับ นะครับ เอ่อไม่ว่า คือมันเป็นอุปสรรคที่จะทำให้เป็นทีมที่ยิ่งใหญ่นะครับคือฟุตบอลมันเล่นเป็นทีมไงนะครับ เออ มาถึงเรื่องโค้ชอันนี้อันนี้อันสุดท้ายอันที่สี่นะ เออ เออเขาเรียก plan ครับ นะ have a plan ก็คือ คุณวางแผนมาหรือยังนะ เอ่อถ้าคุณเป็นโค้ชเก่งๆเนี่ย คุณก็เนี่ยถ้าคุณได้ basic พื้นฐานอันนี้เป็นเป็น ถ้าเป็นโค้ชระดับสูงคนละอย่างนะ มันจะมันอีกอย่างหนึ่งอันแต่แต่นี่มันเป็นพื้นฐานง่ายๆสำหรับเอ่อ grassroots หรือ academy ที่คุณต้องรู้นะครับเอ่อเนี่ยถ้าเรารู้ทุกอย่างเนี่ยเราก็จะเป็นโค้ชที่เก่งได้นะครับเอ่อ เอ่อมีอะไรที่จะคุยครับ เนี่ยคุยให้ฟัง เดี๋ยวใครจะถามอะไรบอกผมอ่ะถามได้เลยครับ เอ่อนี่เป็นเรื่องของการวางเท้าครับเนี่ยญี่ปุ่นเก่งมากครับ basic สรุปแล้วอันสุดท้ายมันก็คือ basic ครับนะคือเรามองข้าม basic ไปเยอะเลยนะฟุตบอลไทยก็เลย basic ไม่แน่นไม่ว่าจะเป็นการจับลูกส่งลูกเอ่อเอ่อการเล่นภายใต้ความกดดัน นะ การผ่านบางทีการเตะเตะเลยยังไม่ดีเลยครับนะ เตะ ให้แม่นยำอย่างเงี้ยคือเรามองเรามองข้ามเรื่อง เรื่องการเน้นในเรื่องของ เมื่อกี้ครับเราเรื่องของโค้ช the session เมื่อกี้ครับ เอ่อ ใครจะถามอะไรผมไหมครับ
อืมเอายืดยืด
ถามมาเลย
ถามแล้วถามแล้ว
คุณแดงจะให้ผมคุยเรื่องอะไรนะครับเมื่อกี้
ก็วันนี้ก็คือเวิร์กช็อปสำหรับ game coaching แล้วเขาจะเขาจะดูเกมคืนนี้นะครับ
Game coaching อ๋อ
แล้วเขาจะเตรียมตัวว่า